เลิกอีกคู่ พระนางช่อง3แพ้อาถรรพ์รัก7 ปี อยู่ด้วยกันแล้วยังไม่รอด เลิกแล้วแพ้อาถรรพ์รวมบ้านแล้วยังไม่รอด อยู่ด้วยกันแล้วยังไม่รอด เลิกอีกคู่ พระนางช่อง3แพ้อาถรรพ์รัก7 ปี จบลงด้วยดีหรือไม่ทำหลายคนช็อกไปตามๆกันเมื่อล่าสุด คู่รักพระนางช่อง3คริกซี่กิตศิรี ได้ออกมาประกาศลดสถานะกับแฟนหนุ่ม เค้กณัฐวัฒน์แล้วหลังจากคบหาดูใจกันมานาน7 ปี และทดลองใช้ชีวิตอยู่บ้านเดียวกัน วางแผนอนาคตแต่งงานเตรียมบ้านเรือนหอไว้แล้ว โดยโพสต์นี้คริกซี่ได้เผยว่า สวัสดีค่ะทุกคน ซี่เขียนโพสต์นี้หลังจากผ่านการคิดมาอย่างถี่ถ้วน และให้เวลากับตัวเองมาสักพัก ซี่คิดว่าซี่มีความจำเป็นที่จะต้องแจ้งให้ทุกคนทราบค่ะ ตอนนี้ซี่กับพี่เค้กได้ยุติความสัมพันธ์กันมาสักพัก ซึ่งปัจจุบันเราสองคนไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น ในส่วนของภาระหน้าที่ที่ยังมีร่วมกัน อยู่ในกระบวนการดำเนินการให้เสร็จสิ้นค่ะ สำหรับ The Bottle Club ตอนนี้จะเลือกแต่ซี่เพียงผู้เดียว และเหล่าลูกแมวลูกสมุนทั้งหลาย และสำหรับ Line Official The Bottle Club จะเป็นการติดต่องานเพียงผู้เดียวเช่นกันค่ะสำหรับลูกค้าที่ติดต่องานคู่มาช่วงเร็วๆนี้ต้องขออภัยอย่างสูงที่จำเป็นต้องปฏิเสธไป และขอขอบคุณลูกค้าที่รู้ว่าเหลือเพียงซี่เพียงคนเดียวก็ยังรับและให้งานเสมอมาสำหรับช่อง YouTube ซี่ต้องขอโทษทุกคนอีกครั้งที่หายไปนานนะคะ ก่อนหน้านี้ซี่ไปใช้เวลาอยู่กับตัวเองที่ต่างประเทศสักพักใหญ่ๆ และไม่ได้ลงอะไรเลย รวมทั้งใน IG แต่ตอนนี้จะกลับมา 100% แล้ว แบบรวดเร็วพร้อมทำงานพร้อมลงอย่างต่อเนื่องใหม่อีกรอบ เย่โดยเฉพาะคลิปสุโขทัยใน YouTube ที่ยังคงค้างไว้ สุดท้ายอยากขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูคู่ซี่มาตลอดเกือบ7 ปี หวังว่าหากมีรักครั้งใหม่จะต้องน่ารักกว่าเดิมแน่นอนฮ่าขอบคุณอีกครั้งค่ะ ซี่เอง